สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ วันนี้แอดก็มีข่าวที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับน้องลิซ่าเกาหลี ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นนะครับ 3-4 ประเทศเอ้ย 3-4 เรื่องนี้เนี่ยมาเกี่ยวโยงยังไงกันบ้างในข่าวนี้ เดี๋ยวตามมาฟังกันเลยจ้า แอดคิดว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่น่าสนใจและมีน้องลิซ่าของเราเนี่ยเป็นจุดกำเนิดเป็นจุดชนวนแบบทำให้เกิดเรื่องนี้ด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังจบก็จะได้อัปเดตไปพร้อมๆกับแอดเพราะข่าวนี้เนี่ยก็อัพเมื่อวันที่ 30 เมื่อวานนั่นเองจ้า ทางประเทศเกาหลีก็คือนาเวอร์เจ้าเดิมเจ้าประจำของเรานะครับเขาออกมาพิมพ์ขึ้นหัวข้อว่า ความคลั่งไคล้กระแสเกาหลีหรือ K-POP ของไทย ยังดึงดูดความสนใจของสื่อญี่ปุ่นอีกด้วย ซึ่งเขาก็บอกต่อว่า K-POP ละครแฟชั่นและอะไรอีกหลาย ๆ อย่างได้กลายเป็นวัฒนธรรมในตอนนี้ โดยนำการแสดงของน้องลิซ่า blackpink ของเรา หรืออื่น ๆ ที่เกี่ยวกับน้องลิซ่าเนี่ยมาจัดตั้งกระทรวงอุตสาหกรรมบันเทิงขึ้นมาใหม่ในประเทศไทย ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันยังไงเขาก็เลยเท้าความยาวๆกันเลยนิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังทั้งหมดนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าหนุ่มสาวไทยเนี่ยใฝ่ฝันถึงกระแส K-POP นี่เป็นสำนวนที่นิเคอิของญี่ปุ่นใช้บทความแนะนำความนิยมกระแสเกาหลี K-POP ในประเทศไทย เมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมา นอกจากนี้นิเคอิเนี่ยเขาก็ยังแนะนำว่าความนิยมกระแส K-POP เนี่ยเป็นโอกาสสำคัญให้รัฐบาลไทยในการส่งเสริมอุตสาหกรรมบันเทิง ซึ่งตอนนี้เพิ่งเบิร์นหน้าหนีนะจ๊ะ เพราะว่าก็ยังมีหลาย ๆ คนเนี่ยที่ยังมองว่าเอ้ยน้องลิซ่าเนี่ยอยู่ใต้เงา K-POP นู่นนี่นั่นนะ แต่แอดมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่แบบจะเปิดประตูสู่การเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยและเกาหลีไม่พอนะ ยังเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในการที่แบบว่าไปอยู่ในประเทศที่เขาเนี่ยมีทุนหนาแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆคิดดีๆใช่ไหมประเทศไทยเราเนี่ยไม่ค่อยให้ทุนกับวงการบันเทิงสักเท่าไหร่ทำให้ละครของเราตามล้าหลังของประเทศอื่นๆ จนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะแซงเราอยู่แล้วนั่นเองจ้าอ่ะมาฟังกันต่อนะจ๊ะเขาบอกว่านิเคอิรายงานว่าหนุ่มสาวในประเทศไทยคลั่งไคล้เพลงเกาหลี K-POP และซีรีส์ละครและแฟชั่นเกาหลีเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นวัฒนธรรมเช่นกัน ตามรายงานมีนักศึกษาจำนวนมากที่สนใจเกี่ยวกับ K-POP ในคณะเฉพาะแบบพวกบันเทิงบันเทิงอะไรอย่างนี้ ที่ก่อตั้งเมื่อปีที่แล้วโดยมหาวิทยาลัยศิลปากรในกรุงเทพ เพื่อจุดประสงค์ในการเลี้ยงดูนักศึกษาที่มีความกระตือรือร้นในวงการบันเทิง ซึ่งคณะนี้นะครับเขาก็จะมีการสอนการร้องเพลงแล้วก็การเต้นรำตลอดจนวิธีการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีประสิทธิภาพ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยกล่าวว่า ฉันเนี่ยนะกำลังเตรียมตัวออดิชั่นสำหรับการที่จะไปเดบิวต์ในบริษัทบันเทิงเกาหลีต่างๆ แล้วก็กล่าวเสริมอีกว่า เป้าหมายในอนาคตของฉัน คือการเป็นไอดอล K-POP และส่งเสริมวัฒนธรรมไทยไปทั่วโลก ซึ่งนิเคอิเขาก็กล่าวต่ออย่างมีนัยยะว่า ในปีนี้เนี่ยมีผู้สมัครเข้าร่วมงานที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีในประเทศไทยจำนวน 3,000 ถึง 5,000 คน โดยร่วมมือกับเอเจนซี่บันเทิง ซึ่งเพิ่มขึ้น 3-5 เท่า เมื่อเทียบกับปี 2559 เมื่องานเริ่มณตอนนั้นนะเพื่อนๆนะ ซึ่งเขาก็กล่าวต่อว่าสาเหตุที่วัยรุ่นไทยคลั่งไคล้ K-POP ก็เพราะการแสดงของน้องลิซ่าของเราซึ่งเป็นสมาชิกจากประเทศไทยของวงดังอย่าง blackpink อันนี้เขาเขียนนะ เขากล่าวเสริมว่าบัตรคอนของดาราเกาหลีเนี่ยอยู่ประมาณ 4,500 หรือประมาณ 169,000 วอน ซึ่งถูกกว่าเมื่อก่อนถึง 9%เลยนะ แล้วเขาก็กล่าวต่อว่ามันเพิ่มขึ้น 2 เท่า อันนี้ก็งงว่าตะกี้บอกถูกกว่าเมื่อก่อน แต่อันนี้เขามาพูดว่ามันเพิ่มขึ้น 2 เท่านะอ่ะก็ตามนี้แล้วกันจ้าอ่ะมาต่อกันนะเพื่อนๆนะ และจำนวนทริปไปเกาหลีและการศึกษาระยะสั้นในต่างประเทศก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เขากล่าวด้วยความตระหนักถึงอิทธิพลของกระแสเกาหลี รัฐบาลไทยจึงเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อส่งเสริมความสามารถทางวัฒนธรรมของประเทศ นิเคอิกล่าวว่า รัฐบาลไทยเนี่ยประกาศเมื่อเดือนที่แล้วเลยนะ ว่าจะสร้างกระทรวงที่มุ่งส่งเสริมอุตสาหกรรมบันเทิง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อหลุดพ้นจากกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง โดยใช้เกาหลีและไต้หวัน ซึ่งได้ดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมการขายระดับชาติเป็นต้นแบบนั่นเองจ้า ซึ่งตอนนี้แอดมองว่าเราไม่น่าจะช้าขนาดนี้นะ จริงๆ ประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพมากพอ จากหนังหรือซีรีส์หลาย ๆ เรื่องที่เขาได้ทุนหนาๆหน่อยก็จะทำผลงานได้ดีอายกตัวอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ย อย่างธี่หยดอย่างเงี้ยเห็นปะก็ดังมากๆ แต่สัปเหร่อเนี่ยทุนไม่เยอะแต่เนื้อเรื่องเขาดีมีสมองในการ create เนื้อเรื่องดีๆ ก็ทำให้รายได้พุ่งกระฉูดได้ อุตสาหกรรมไทยจริงๆอ่ะสู้ต่างประเทศได้สบายเลยนะ แต่ถ้าเกิดได้ทุนหนากว่านี้เนี่ยก็จะยิ่งสู้ได้มากขึ้น เพราะแอดคิดว่าหนังในสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะคิดว่าโอ้โหมันมีแต่หนังดีๆหนังบูมๆหนังกระแสดังๆ แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยทุนเริ่มน้อยลงน้อยลงไม่ค่อยสนับสนุนด้านละครด้านความบันเทิงเนี่ยเหมือนเขามองข้ามไปเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงแล้วก็ไม่ค่อยมีคุณภาพนั่นเองจ้า แต่ว่าน้องลิซ่าของเราก็มาเป็นสื่อกลางในการปลุกกระแสความเป็น culture ของคนไทยมากขึ้นในการไปในประเทศเกาหลีที่เขาก็มีการส่งเสริมด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆทำให้อุตสาหกรรมของเขาเนี่ยเติบโตไปในระดับโลกได้ไม่ยากนะครับบวกกับศักยภาพของน้องลิซ่าของเราที่มีเต็มตัวจนเขาเนี่ยต้องยอมเลือกน้องลิซ่าเพียงคนเดียวจากคนไทยในตอนนั้นถึง 3 4 5 พันคนในตอนนั้นน้องลิซ่าเราสู้ไปเป็นคนเดียวเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่แบบฝ่าฟันไปจนถึงตรงนั้นได้โอ้โหเราต้องฝ่าสมรภูมิดราม่าอีกมากมายจนถึงทุกวันนี้นะเพื่อนๆนะซึ่งในถ้ามองเนี่ยแอดคิดว่าเด็กไทยยุคหลังๆนี่ก็ไม่ได้โง่นะจ๊ะเด็กไทยยุคนี้ก็ฉลาดเขาก็รู้ไงว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมทางด้านนี้เลยเขาก็ต้องไปเติบโตที่อื่นที่ความฝันของเขาเนี่ยคล้ายๆน้องลิซ่าก็คืออยากจะเป็นศิลปินแต่ในประเทศไทยไม่สามารถผลักดันไปสู่ระดับโลกได้เขาก็ต้องเดินทางไปเกาหลีเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะซึ่งแอดก็เคยเห็นคอมเมนต์บางคนมาเหยียดน้องลิซ่าว่าเอ้ยอะไรอะน้องลิซ่าเนี่ยก็คือแบบว่าต้องดังเป็นเงาของเกาหลีแล้วต้องไปเผยแพร่วัฒนธรรมเกาหลีแล้วก็ต้องแซมคนไทยไปก็ถึงจะดังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอดมองว่าเฮ้ยทำไมมองอย่างนั้นอะไอ้พวกนี้คือ anti นะแอดว่านะจริงๆถ้าเรามองในแง่ดีไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นศิลปินในประเทศไทยแล้วดังด้วยตัวเองได้ด้วยละครไทยหรืออะไรที่เป็นกระแสอ่ะเราก็ดีใจแล้วก็ส่งเสริมไปแต่คนที่ไปอยู่ที่เกาหลีแล้วดังในเกาหลีเราก็ควรจะส่งเสริมแล้วก็ยินดีเช่นกันที่คนไทยของเราเนี่ยไปทลายกำแพงหัวใจในเกาหลีได้ทำให้คนเกาหลีที่เขาชาตินิยมขนาดนั้นเนี่ยต้องหันมามองชาวไทยว่ามีศักยภาพไม่แพ้กันในเกาหลีเช่นกันถึงจะเป็นการแบบว่าตีคู่ไปในการเผยแพร่เกาหลีด้วยแล้วก็เผยแพร่ศิลปะไทยในนั้นแต่น้องลิซ่าของเราก็ทำให้เห็นแล้วว่าน้องลิซ่าเนี่ยสามารถเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราไปสอดแทรกไว้ใน MV ของเกาหลีแล้วก็ได้รับทั้งรางวัล K-POP แห่งปีจาก VMA หรือจะเป็นมิวสิกวิดีโอที่มียอดวิวสูงที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรกอ่ะแซงหน้าแม่ Taylor Swift กันไปเลยนะจ๊ะต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไม่ธรรมดาเช่นกันจ้า และเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคลิปนี้นั่นเองนะครับแอดก็ไม่รู้ว่าแอดพูดหมดหรือว่าพูดครอบคลุมหรือยังเพื่อนๆก็สามารถพูดเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆที่ได้มาดูคลิปนี้กันได้นะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะเกี่ยวกับน้องลิซ่าด้วยนะก็ฟินๆกันไปจุกๆว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยสร้างแรงกระเพื่อมไม่ว่าจะไปหยิบจับจะไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์หรือสิ่งที่น่ารักน่ารักหรือว่าจะเป็นการแสดงความเป็นไทยในที่ต่างๆ ก็ทำให้วัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยได้เผยแพร่ไปทางอ้อมด้วยความเนียนๆด้วยความเป็นธรรมชาติของน้องจริงๆด้วยไม่เสแสร้งอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆแอดเห็นด้วยในเรื่องนี้มากๆนะจ๊ะก็เอาเป็นว่าแอดไปกันก่อนนะจ๊ะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยนั่งอยู่บ้านไม่ค่อยอยากไปต่อคิวที่ห้างเลยขี้เกียจไปรอคิวนานๆก็สามารถกดลิงก์ Shopee เนี่ยไปอุดหนุนร้านเพื่อนแอดกันได้นะครับแล้วก็การกดลิงก์นี้เนี่ยก็จะเป็นการอุดหนุนแอดทางอ้อมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกันไปจริงๆกันแล้ว say bye กันเด้อ